ทำไมทหารบกไทยถึงต้องระวังเทคนิคการอำพรางอาวุธแบบนี้ของกัมพูชา และเทคนิคการอำพรางอาวุธแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ากัมพูชาเอาใบไม้แบบนี้นะครับมาวางไว้ตรงปืนต่อสู้อากาศยานนั่นเอง ดูภายนอกอาจจะดูตลกแต่จริงๆแล้วมันเป็นยุทธวิธีที่กัมพูชาเนี่ยนะครับอาจจะได้รับการฝึกจากอเมริกา เพราะจากภาพนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ากัมพูชาและอเมริกามีการฝึกร่วมกันในปี 2016 นะครับทางทหารอเมริกาก็สอนกัมพูชาให้ใช้หญ้าแบบนี้ในการพรางเรืออีกด้วย โดยอันนี้เอามาจากเว็บไซต์ US Department of War นะครับได้บอกเลยว่าในปี 2016 เนี่ยนะครับกัมพูชาและอเมริกามีการฝึกทางยุทธวิธีร่วมกันนั่นเอง เป็นการฝึกจากมหามิตรแท้ของไทยอเมริกานั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นกัมพูชายังได้รับตะข่าย 3 มิติแบบนี้นะครับซึ่งลดการตรวจจับจากกล้องอินฟราเรดและกล้องมองคลื่นความร้อนได้นั่นเอง ซึ่งฝั่งไทยก็มีใช้เหมือนกัน ถ้าเราสังเกตในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าฝั่งรัสเซียเนี่ยได้ใช้วัสดุที่เป็นตาข่ายและใบไม้แบบนี้ในการพรางอาวุธนะครับเช่น พรางตำแหน่งปืนครกนั่นเอง และทำการนำมันออกก่อนการทำการยิง หลังจากทำการยิงเสร็จแล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิมนั่นเอง โดยต้องบอกนะครับว่าเทคนิคการพรางแบบนี้ของกัมพูชาเนี่ยได้รับการฝึกจากอเมริกาในปี 2016 และได้รับการฝึกจากจีน และอาจได้รับการฝึกจากรัสเซียอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นยุทธวิธีที่อาจจะดูพื้นฐาน แต่ช่วยทำให้ฝั่งไทยเนี่ยอาจจะยากต่อการตรวจจับตำแหน่งอาวุธของกัมพูชาได้ทั้งหมด กัมพูชาอาจใช้เทคนิคแบบนี้นะครับในการต่อสู้อากาศยานก็คือทำโดมแบบนี้และซ่อนระบบอาวุธต่อสู้อากาศยานข้างใน เมื่อต้องการใช้ก็เปิดออกนะครับทำการยิง เมื่อยิงเสร็จแล้วก็ทำการปิดคลุม ลดการโดนตรวจจับได้นั่นเอง และจากวิดีโอนี้นะครับจะเห็นเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นคนนะครับคนจะเป็นสีขาวแบบนี้เมื่อไม่ได้อยู่ตรงพุ่มไม้นะครับแต่ถ้าคนไปหลบตามพุ่มไม้เนี่ยจะเห็นว่าคนที่เป็นกล้องอินฟราเรดเนี่ยนะครับหรือกล้องมองคลื่นความร้อนเนี่ยก็จะตรวจจับหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นการที่กัมพูชาเอาใบไม้กิ่งไม้มาเสียบตามอาวุธเนี่ยก็จะเป็นการช่วยลดนะครับการปล่อยคลื่นความร้อนของอาวุธและลดการโดนตรวจจับจากโดรนได้นั่นเองทำให้ฝั่งไทยเนี่ยอาจจะไม่สามารถนะครับสามารถตรวจจับตำแหน่งของอาวุธต่างของกัมพูชาได้ทั้งหมด
เวเนซุเอลาเนี่ยพูดถึง decoy เนี่ย
และจากเว็บไซต์ Army Recognition นะครับจะบอกได้เลยว่าเวเนซุเอลาใช้เทคนิคแบบนี้ในการหลอกล่อทหารอเมริกาก็คือการวางอาวุธปลอมนะครับและใช้วัสดุแบบนี้เรียกว่า decoys ซึ่งกัมพูชาก็อาจจะใช้เทคนิคแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะอาวุธที่เวเนซุเอลาใช้มีความคล้ายกับของกัมพูชามาก อย่างปืนต่อสู้อากาศยานนี่ก็รุ่นเดียวกันนั่นเอง